สำหรับพืชกระท่อมนะครับถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดหวังชูให้เป็นพืชเศรษฐกิจ จึงสามารถปลูกกินซื้อขายและครอบครองได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็มีกฎหมายควบคุมแล้วก็ป้องกันการนำพืชกระท่อมไปใช้ในทางที่ผิด ตามพรบพืชกระท่อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้นะครับหนึ่ง ห้ามขายให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สตรีมีครรภ์ สตรีให้นมบุตร และก็บุคคลอื่นตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกันประกาศกำหนด ซึ่งผู้ขายต้องปิดประกาศหรือแจ้งให้ทราบถึงข้อห้ามขาย หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท ตามมาตรา สามสิบสาม สอง ห้ามขายในสถานศึกษา หอพัก สวนสาธารณะ สวนสัตว์ สวนสนุก ขายผ่านเครื่องขาย และขายในสถานที่โดยวิธีการหรือลักษณะอื่นใด ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกันประกาศกำหนด หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ตามมาตรา สามสิบสี่ สาม ห้ามโฆษณาเพื่อจูงใจให้บริโภคพืชกระท่อม ที่ผสมกับยาเสพติดให้โทษ หรือว่าวัตถุออกฤทธิ์ยาหรือวัตถุอันตราย หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สามสิบห้า สี่ ห้ามบริโภคใบกระท่อม น้ำต้มกระท่อม ที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษ หรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ยกเว้นเพื่อการบริโภคหรือการศึกษาวิจัย หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ตามมาตรา สามสิบหก และ ห้า นะครับ ห้ามจูงใจชักนำ ยุยงส่งเสริม ใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้อำนาจครอบงำ หรือใช้วิธีขืนใจ เพื่อให้ผู้อื่นบริโภคใบกระท่อม โดยปรุงผสมกับยาเสพติด ยา หรือวัตถุอันตราย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สามสิบเจ็ด ครับ